เอ๊ะตรงไหนวะตรงเนาะ ตรงไปไหนวะ กูรู้แล้วเราไปไปไหน
ดวงตะวันสีแดงโตมากเลยนะฮะ นี่เราวิ่งรถมาจาก พนัสนิคมนะฮะ จากโคกขี้หนอนไป
วัดโคกขี้หนอนไป
ผ่านพานทองแล้วก็จะไปหลังโรงไฟฟ้านะ หกโมงสิบนาทีแล้ววันนี้วันเสาร์ที่แปด วันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
นี่ไปโผล่หลังโรงไฟฟ้าจริงวันหนึ่ง
อืม
เนี่ยมาเห็นวัดเนี่ยจำได้แล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวจะถึงบ้านแล้วแป๊บเดียว
ไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลไม่ไกล
เป็นทางลัดที่ดีมากแล้วย่นระยะทางย่นเวลาด้วย
อืม
อ่า
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยตรงเนี้ยถึงแล้วออกวัดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่หรอวะเออน่าจะใช่
น่าจะใช่น่าใช่นะ
มากันซ้ายหมดเลยตอนนี้
อ๋อ มีป้ายบอกไว้นะครับ ซ้ายไปพานทองนะขวากลับย้อนไปบ้านโพ นะครับ เราจะไปซ้าย เห็นวัดอยู่ทางขวามือนะครับ วัดเกาะลอย อยู่อำเภอพานทอง เดี๋ยวจะออกไปหลังโรงไฟฟ้าบางปะกง